ความรักที่เกี่ยวกับ คำพระศาสดาเนี่ย รักอะไรจึงดี รักอะไรจึงดี โยมว่ารักอะไรไหนเสนอสินำเสนอสิรักอะไรแล้วดีเยี่ยม นะ อะไรนะ
ได้ยินเสียงว่ารักตถาคตครับพระอาจารย์ครับ
รักตถาคตเหรออ๋อ รักตถาคต ก็ดีแน่นอน รักในการประหารกิเลสโอ้โหเยี่ยมนะนี่มีรักอะไรอีก สองนี่ถูกทั้งคู่เลยนะ
มีไหมครับ
รักตัวเองใช่ไหม รักตัวเองก็ ดีระดับหนึ่งแต่รักตัวเองก็ต้อง ทำอย่างพระพุทธเจ้าด้วย นะรักตนด้วยการเสพธรรมะด้วยการ สั่งสมธรรมนะเจริญเมตตา อย่างนี้นะ มีรักอะไรอีกมีรักอะไร นึกออกไหม รักอานาปานสตินะ อานาปานสติเป็นหนึ่งในธรรมก็เรียกว่าธรรมาราโม มีธรรมเป็นที่มายินดี นะ อัพยาปชาราโม มีความไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี นะปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดี นี่ ถ้าเรามีความรักอย่างเนี้ย บรรลุธรรมได้เลยนะรักตถาคตอย่างโยมว่ารักศรัทธาตถาคตเปมะคือความรัก ความศรัทธา ในตถาคต บรรลุธรรมได้ ดังนั้นคนจะเป็นโสดาบันเนี่ยต้องรักต้องศรัทธาตถาคต นะตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว อย่างนี้ นี่ความรักอย่างนี้ พระเจ้าสรรเสริญ เราต้องรักในมรรคมีองค์8รักในการประพฤติปฏิบัติรักในการประหารกิเลส รักในการที่จะ อยู่กับความวิเวก นะ จริงๆมีอีกหลายข้อนะ